สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีเมษธาตุไฟ กับเรื่องราวของคนละภพภูมินะคะ ภูมิที่ดี ก็เหมือนคนมีศีล หรือ คนที่ จะเป็นคู่กันได้นะก็ต้องใช้วันเวลาพิสูจน์นะคะ สำคัญที่สุดคืออยากได้คู่อย่างไร ก็ควรพัฒนาตนเองให้เป็นแบบนั้น มาเริ่มกันที่ เดือนเมษายนปี 2567 ปีมะโรงค่ะ ชาวราศีเมษธาตุไฟ เป็นการอ่านเพื่อความบันเทิงนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางค่ะ ถ้าจะสนับสนุนช่องทาง YouTube ให้ขวัญกำลังใจ อาจารย์ Yui Payakorn ก็ มีช่องทางให้สนับสนุนนะคะ กดที่ Super Thanks นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ กับ คนละภพภูมิ มีพลังนะคะ พลังงาน ของการกระทำ ถ้า ได้พบเจอแล้ว ก็กัดไม่ปล่อยเลยค่ะหวงแหนเอาไว้นะคะ กับสิ่งที่เหลืออยู่ เมื่อเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม เข้ามาเกี่ยวข้อง ได้พบกับผู้มีประสบการณ์นะคะอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ ปัตตนินะคะเพศตรงข้าม คนนั้น ปัตตนิ ตัวแทนของการเงินและหุ้นส่วนนะคะรวยค่ะ มีฐานะ เศรษฐกิจ รุ่งเรืองนะคะครอบครัว แข็งแรงมากด้านเศรษฐกิจ พบแล้ว ก็เป็นคนอีกถิ่นที่ค่ะ ความโชคดีนี้ จะกัดไม่ปล่อยค่ะ ฉลองกับความสำเร็จความยินดีมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ พบรักที่ถูกใจ ได้เริ่มต้นตั้งหลักสร้างครอบครัวได้ แล้ว ประคับประคองต่อไปค่ะในเรื่องคู่ ที่การตัดสินใจ ว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ก็ อีกหนึ่งนั้น ก็มีเข้ามาโดยไม่คาดฝันรักทางไกล รักออนไลน์รักไม่คาดคิดเลยค่ะเพื่อนค่ะ ดาวพุธสัจจะดาวพุธอรินะ อุปสรรคปัญหา เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนคนนี้ ก็ฐานะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะมีนะคะ เป็นรักไม่คาดฝันค่ะ มา จากสายลมความคิด เจ้ากรรมนายเวรเก่านะคะคู่ตามติดมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติคู่นี้ก็ เป็นคู่ที่ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่อีกครั้งค่ะมาพบเจอแล้วก็ได้พบกับคนที่หว่านพืชพันธุ์อะไรต่อไป ก็ มีเกณฑ์ จะได้พบกับไม่คู่ บุญก็คู่ เวร หรือคู่บุญ นะแต่ไม่ใช่คู่รักค่ะมาดูค่ะว่าคนรัก เก่านะคะเป็นยังไงบ้าง คนรักเก่านี้ มีอะไรลึกลับซ่อนเร้นนะคะ ทำอะไรไม่ชัดเจนนะขยันที่จะทำอะไรอยู่เบื้องหลัง ขยายผลงาน ก็ไม่พอใจไม่ถูกใจนะคะเป็นคนไม่พอใจอะไรค่ะ ถ้าจะหาความสมบูรณ์แบบไม่มีนะคะ แม้แต่ตัวเขาเองความสมบูรณ์แบบที่เขา ปรารถนาลึกล้ำอยู่ข้างในนี้ก็คือล่านะคะราหูลาภะนะคะ การกระทำของเขานี้ มีเบื้องหลังนะคะ มี รัก ซ่อนเร้นเอาไว้ มีปัญหากับเพื่อนบ้านค่ะ คนรักเก่านะคะ ถ้าคิดว่าจะตกลงปรงใจนี่เขาก็ขอมี ลาภฟุกลุกนะเป้าหมายต้องมีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นขวัญกำลังใจ มีหลักแหล่งที่ทำกินนะคะ หนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามนี้เขาก็จะได้เดินหน้าต่อไปสู่กับการหาลาภผลเงินทองต่อไปนะเราก็ไปต่อกันที่ คู่รักคู่ เวรหรือคู่บุญนะคะ นะอันนี้มีโอกาสได้ลุ้นค่ะ ถ้า คิดผิดนะคะเลือกคู่ผิดคิดจนตัวตายค่ะอันนี้ก็มีเกณฑ์ เป็นบุคคลที่หวังลาภผลประโยชน์จากอีกฝ่ายค่ะ มีคนรักแล้วก็ซ่อนเร้นปิดบังมาดูคนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่นี้ เป็นการเริ่มต้น ที่ติดต่อแล้ว นะเขานี้คล้ายๆกันนะคะ เป็นการเริ่มต้น ด้วย มีผลตอบแทนนะคะเขานี้มีวัตถุนิยมสิ่งของค่ะ เมื่อจอมราชันปรากฏนะเป็นชาวต่างชาติหรือไม่ก็เป็นคนต่างถิ่นนะคะที่ชาว เมษเข้าไปเกี่ยวข้องนะเป็นคนที่มีวัยมากกว่านะคะ อาจจะมี ความมั่นคงฐานะมีบุตรหลานบริวารหรือไม่ก็ได้ตั้งหลักใหม่อีกครั้งอาจจะมีเรือพ่วงมาหนึ่งนะคะเป็นผู้ แข็งนะคะไม่ค่อยเอาใจใครเอาใจใครไม่ค่อยเป็นนะผ่านความผิดหวังมาค่ะหาความเลิศเลอ perfect ไม่มีนะคะ มีเกณฑ์ มีบุตรหลานบริวารตามติดมาด้วยค่ะ ก็ขยันมุ่งหน้าต่อไปนะเพื่อดูแล กรรมะ งานที่นำพาลาภผล ให้เขาได้ พบกับชาว เมษนะคะ หมุนเอาความสมหวังมา งานนี้ติดต่อค้าขาย กับคนต่างถิ่นนะคะ มีการแลกเปลี่ยนการงานต่างถิ่นต่างประเทศค่ะเป็นคนต่างถิ่นค่ะนะผ่าน ความรักมาแล้วค่ะ โยกย้ายบ้านโยกย้ายคู่โยกย้ายงานเดินทางเยอะค่ะเขาคนนี้อันนี้ถ้าได้เจอคนรักใหม่นี้ก็เป็นคู่บุญบารมีนะคะ พึ่งพา ได้ค่ะเพราะว่าเขา เป็นบุคคลที่มุ่งมั่นไปที่ การเดินทางติดต่อค้าขายเป็นนายหน้าต่างถิ่นค่ะ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะเราก็ควรพัฒนาตนเองให้เป็น อย่างที่อยากได้คู่ตามที่ต้องการนะคะการจะมีคู่ที่ดี เมื่อตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันสองคนนั้นก็ควรช่วยเหลือกันและกันนะประคับประคองนะคะ ประคับประคอง ชีวิตคู่ค่ะ ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขช่วยกันลดอัตตาตัวตนนะคะรู้จักเป็นผู้ให้ สี่ประการนั้นก็มีการอุปถัมภ์ช่วยเหลือให้ความรักให้ปัญญาและการให้อภัยกันค่ะ อันนี้เป็นข้อคิดจากอาจารย์พศินอินทรวงศ์ค่ะ คำตอบก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ กระทำให้กันและกันในชีวิตประจำวันนะคะย่อม แทนคำตอบ และความจริง ได้ เป็นอย่างดีแล้วค่ะ